สวัสดีค่ะ คลิปแรกมาแล้วสำหรับ step แรกของการสอน Phonics ให้เด็กๆนะคะ ก็คือเราจะต้องสอนให้เด็กๆรู้จักกับ สาม อย่างด้วยกันสำหรับตัวอักษรตัวหนึ่ง นั่นก็คือ หนึ่ง ก็คือ picture สอง ก็คือ name แล้วก็ สาม ก็คือ sound แต่ละอันคืออะไรกันบ้าง เรามายกตัวอย่างกัน โดยสิ่งที่เราใช้เป็นประจำสำหรับ step แรกเนี่ยก็คือสิ่งนี้ flash card นั่นเองสำหรับตัว picture เนี่ยก็หมายความว่า ตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนทั้งพิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์ใหญ่เลยสำหรับเด็กๆเนี่ยอาจจะงงว่าแบบเอ้ย พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ต้องเรียกว่าอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ใช้คำว่าเป็น mommy letter ก็ได้ อันนี้เป็น baby letter ก็ได้เพื่อความเข้าใจง่ายแล้วก็ make sense ด้วยเนาะเป็นแม่กับลูกไงแม่กับลูก ก็คืออ่านได้เหมือนกัน แต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้เวลาเราอธิบายลูกเรานะ ตอนนี้มีฝันก็ยังเรียก mommy กับ baby อยู่เลยก็ก็ไม่เป็นไรก็โอเคนะนี่ก็ให้เขาจำว่าหน้าตาแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ name ตัวนี้ชื่ออะไรคะ F ก็บอกเขาว่าเนี่ยตัวนี้ชื่อ F นะ นี่ซึ่งชื่อเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญค่อนข้างจะน้อยที่สุดเลยในการหัดอ่าน Phonics นะคะไม่ได้สำคัญอะไรมาก อาจจะใช้ในการ อ่านแบบ Phonics เนี่ยแค่แค่รูปแบบเดียวก็คือแบบ เวลามี e ตามหลัง เดี๋ยวไว้จะสอนเวลา blend คำแล้วกันเนาะแล้วก็อันที่สามก็คือ sounds อันนี้สำคัญที่สุดเลย อย่างตัว F เนี่ยก็จะมีเสียงว่า อะไรแบบนี้นะคะ ก็เนี่ยค่อยๆสอนไปจะเรียงจาก A ถึง Z ก็ได้ หรือว่าถ้าเรียนแบบ Jolly Phonics เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นกรุ๊ป เป็นกรุ๊ปแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หรือ เจ็ดกรุ๊ปอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ค่ะ ในกรุ๊ปแรกเขาก็จะเรียงแบบ S A T P I N ก่อนอะไรเงี้ย แล้วแต่แต่ละตัวของ Jolly เนี่ยเขาก็จะมีstory ของเขา มีเพลงของเขา มีเสียงของเขาอะไรเงี้ย อย่างตัว F เนี่ยของ Jolly เนี่ยเขาก็จะแบบเหมือน ในตัวอย่างเขาให้สอนแบบคุณครูก็จะมีลูกโป่งมาใช่ไหม แล้วก็เอาลูกโป่งพองๆเนี้ย แล้วเขาก็จะปล่อยลมก็จะเป็นเสียงแบบ เนี่ยเป็นเสียงลมออกออกจากลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเสียง ก็จะเป็นเสียงของตัว F ขึ้นมา แต่ flashcard เนี่ย เราทำเองขึ้นมา แบบนี้เพราะว่าเราอะสอนด้วยเพลง แล้วเราต้องการให้รูปของ flashcard เนี่ย มันตรงกับเพลง นี่ ในเพลงเขาจะร้องว่า F is for fish F F fish ซึ่งเนี่ย เห็นไหมมัน F F fish ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ เราอะเพิ่งมารู้ทีหลังตอนเราสอนลูกร้องเพลงจำได้หมดแล้ว เราก็เลยต้องมาแก้ทีหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าหากว่าเราเลือกเพลงอะไรมาแล้วเนี่ย เราฟังนิดนึงว่ามันออกเสียงเอออะไรตามหลังหรือเปล่า ซึ่งมันไม่ควรอย่างเช่นตัว M อย่างเงี้ย ตัว N ตัว L อย่างเงี้ย มันไม่ควรจะออกเป็น m เป็น n เป็น l ส่วนจะออกเสียงให้มันถูกยังไงก็ลองฟังในคลิปดูมันจะเป็นแบบตัว M ก็จะเป็นอืม N ก็จะเป็นอืม L ก็จะเป็นเอออะไรแบบเนี้ย แต่ในเพลงเนี่ยเขาจะแบบ M M M is for monkey M M monkey อะไรแบบเนี้ยเราก็ต้อง เราก็ต้องสอนลูกให้มันถูกนะ ไม่งั้นเวลาเราไป blend คำอ่ะมันจะพอคำยากๆปุ๊บอะมันจะ blend ไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยต้องระวังนิดนึง สำหรับถ้าใครมีลูกเล็กๆ เด็กๆ มากๆอะไรเงี้ยแล้วยังจำตัวอักษรไม่ได้หรอกแบบสองขวบอะไรเงี้ยยังเริ่มยังไม่เริ่มสนใจตัวอักษรแล้วเราแต่เราอยากสอนใช่ไหม เราก็ ตัวแม่นะตัวคนสอนอะไรเงี้ยก็ เหมือน อ่าไปจำเสียงไปจำเสียงให้ได้หมดก่อนแล้วเวลาเราจะสอนลูกเวลาเราเห็นแมว เราจะชี้เมื่อก่อนเราก็จะแบบ cat นี่ look is cat อะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็จะเพิ่มเป็น k k cat เนี่ยเพิ่มเสียงข้างหน้าให้เขานิดนึง เขาจะได้คุ้นกับการที่แบบเฮ้ยตัวมันมันมีเสียงข้างหน้านะ คุ้นกับการออกเสียงแบบ b b bird อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ ก็คลิปแรกก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ยังไงก็จะลงพวก ตัวอย่างลิงก์อะไรไว้ให้ในรายละเอียดให้หมดเลย แล้วก็เจอกันคลิปหน้าจะสอน blend คำนะคะ บ๊ายบาย